อีกสามกิโลถึงโรงแรม
จ๊ะเอ๋ นี่ยิ้มหวานจังเลย อีไอ้อี
ตรงนั้น มันเหมือนมันเหมือนร้านยาอยู่เนี่ยค่ะ
อะ
มันก็จะบังคับให้
อะดิงดิงดิงอะดิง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  เอ๊ะ เอ๊ะ สวยมากทุกคน วางรองเท้าก่อนนะคะ รองเท้าใหม่ไม่เป็นไร สวยมาก ตอนนี้ของก็คือเยอะมาก เราจะวางของก่อนนะคะ
สวยมาก มันเปิดทางไหน วิวิวดีเด้อว่าไม่ได้ ทุกคนมันดีมาก อันนี้คือโรงแรมฟอร์จูนนะคะ ก็ห้องน้ำสวยมาก อันนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะ ก็ไม่ได้แคบนะทุกคน ก็พอดีเลย แล้วก็มีเป็นโซนอาบน้ำให้ เป็นกั้นแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นตรงอ่างล้างหน้านะคะ แล้วก็มีของโรงแรมให้เป็นสบู่ เป็นพวกที่หมวกคลุมผมนะคะ แล้วก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีแก้วให้สองใบ แล้วก็จะเป็นไฟเอาไว้ไดร์เป่าผม เอาไว้แบบมาเสียบไดร์เป่าผมตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางของต่างๆรกแล้ว ตอนนี้ อันนี้ก็จะมีแก้วน้ำแล้วก็ช้อนให้ แล้วก็เป็นแก้วให้ แล้วก็น้ำสองขวดนะคะ แล้วก็พวกต่างๆนานา แล้วก็เป็นกาน้ำร้อนนะคะ ต้มมาม่าก็ได้ถ้าเรามี แล้วก็มีโทรทัศน์ให้ แอร์ก็อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดแอร์ตรงตรงไหนวะ แอร์เปิดตรงนี้นะคะทุกคน ใช่ไหม ใช่ นี่นะคะคือรีโมทแอร์ อ่ะ ฝั่งนู้นคือลาวนะคะ นู่นฝั่งนู้น
วิวประเทศเขาสวยมาก
ของเขาคือแบบมีเขาอะทุกคนเห็นไหม เราจะซูมให้ดู ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะทุกคน คือตอนนี้เหนื่อยมาก แต่ว่าคือก็อยากถ่ายให้ดูได้เยอะที่สุดนะคะ โรงแรมคือสวยมาก แล้ววิวติดฝั่งโขงเลย คือสวยมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมาก นั่งรถมาไกลมากๆ แล้วก็จะไปดูตอนกินข้าว แล้วก็จะถ่ายให้ได้ชมกันนะคะ บ๊ายบาย กินข้าวนะคะ ไปกินข้าวกันค่ะทุกคน
ต้องทำใจสายวอล์กสายวอล์กไม่เจอ
ข้าวกันนะคะทุกคน ไปเลยมากค่ะทุกคน ผมเราไปหมดแล้วเอาซาลี่มาติดๆไปหมด คือลมแรงมาก ฝั่งแม่น้ำโขงนะคะอยู่ทางนู้นเลย ลมแรงมากทุกคนก็คือแบบหน้าฉันก็คือไปแล้วนะจ๊ะ สวยมาก ถึงกล้องเองก็ต้อง สั่นนิดนึงนะคะต้องขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยเพราะว่า มันปวดแขนนะคะ มันปวดแขนแล้วก็ คือเราถือเราถ่ายเองอะทุกคนไม่มีคนถ่ายให้เลยเศร้านะ อันนี้คือน้องแล้วก็ ครอบครัวเรามาเที่ยวนะคะ คือแบบ บันไดสูงมาก เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูดูขั้นบันไดนะคะ คือเราไม่รู้ว่าจะจับยังไงแล้วจับอย่างนี้ นะคะ โอ้ยผมฉันก็คือ ตุยแล้ว สวยมากดูผมดิ โอ้ยผมก็คือแบบอันนี้คือโรงแรมที่เราพักนะคะ ข้างหลัง
M M M
อันนี้เป็นทางจักรยานก็คือฝั่งตรงข้าม เสียงสะท้อน ท้องฟ้าสวยมากอันนั้นคือฝั่งลาว ตรงนี้ สวยมากเห็นไหมภูเขามันซ้อนกันอ่ะ ฝั่งนู้นสวย สวยมากอยากไปมาก เห็นไหม สวย สภาพผมก็คือไปหมดแล้วนะคะเพราะว่าลมแรงมาก แต่ดอกแล้ว เรากำลังจะไปกินข้าวตรง ตรงนั้นกันนะคะ อันนี้ตาเรากำลังถ่ายรูปนะคะ วิวนะคะ อิ่มแล้วค่ะทุกคนเราก็จะไปห้องพักกันนะคะ เริ่มเย็นแล้วนะคะมันก็เลยลมแรงแล้วตอนนี้ก็เริ่มหนาวแล้ว หนาวค่ะ ตอนนี้โทรศัพท์มันต้านลมอยู่นะแบบ เนี่ยมันสั่น หนาวไม่คิดว่าจะหนาวคิดว่าจะร้อนแต่ว่าหนาวมาก หนาว มาเดินเล่นกับแม่นะคะ จะไปเซเว่นแม่บอกว่าให้เดินเล่นก่อน ก็ก็ทางขึ้นมันชัน มันเลยขึ้นยากห้องเราอยู่ประมาณ นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ตรงนี้ ประมาณนั้น
เซเว่นนะคะ
เซเว่นอยู่ ตรงไหน
ไปหาน้องเลย
เซเว่นอยู่ตรงนี้เราจะไปเซเว่นกันนะคะทุกคนเซเว่นอยู่ตรงนี้ อืม ทุกคนคือแบบว่า ถึงห้องแล้วนะคะ ก็เหนื่อยมาก เดินไปเดินมา เหนื่อยจริงๆนะ วันนี้นั่งรถทั้งวันแล้วก็ได้นอนแค่ตื่นเดียว อืม แล้วก็ตื่นเช้ามาก ตื่นตั้งแต่ตีห้า อาบน้ำคนแรกในบ้าน อืม คิดเอาแล้วกัน ก็คือเราแต่งตัวนานนะคะ เราก็เลยต้องอาบน้ำก่อนชาวบ้าน
คือเราลืมถ่าย เราลง skincare แล้วเราก็อาบน้ำแล้ว แต่ว่าลืมถ่ายนะคะไม่เป็นไร แล้วก็จะมาลงตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมารีวิวครีมที่เราใช้เลยก็ได้ นี่เยอะไหมไม่เยอะ ประมาณนี้ นี่นะคะ เราใช้เป็นน้ำตบตัวนี้ น้ำตบของฮาดาลาโบนะคะ สีเขียว นี่ อันนี้ แล้วก็ต่อไปก็จะใช้เป็นน้ำตบเห็ดนะคะ แล้วก็เป็นเซรั่มของเคียโนใช้ดีมากพรีเซนเตอร์ต้องเข้าแล้ว คือใช้ดีมากๆ คือเราใช้แบบหมดไปหลายซองมากๆ ใช้ดีมากๆ หน้าได้ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ของเคียโนอีกแล้ว อันนี้ก็ของเคียโนทุกคนคิดดูดีขนาดไหนซื้อมาตุนจ้า อันนี้เป็นแบบลดรอยนะคะ อันนี้เป็นแบบว่า ผิวเนียน แล้วก็กระจ่างใสขึ้นแล้วก็ช่วยรอยดำรอยแดงแล้วก็ช่วยเรื่องสิวด้วยนะคะ อันนี้ช่วยเกือบทุกอย่าง แล้วก็อันนี้ลดรอยสีม่วง อันนี้ก็ช่วยเรื่องสิวอีกแล้วค่ะ เคียโนเขาจะเด่นเรื่องของแบบพวกสิวอะไรแบบนี้ แล้วก็ทาไปอีกก็ได้อะไร นี่เราอุ้ยตกนะคะทุกคน คือเราลงไปแล้ว เราลงเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ sleeping mask ของของอะไรนะ ของนั่นแหละลานีนะคะคิดนานไหมของลานี
เสร็จแล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปนอนแล้วนะคะ เราก็จะไปนอนเล่นโทรศัพท์อีกแป๊บนึงแล้วเราก็จะนอนกันแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราถ่ายให้ดูกันนะคะ บ๊ายบาย จะพาไปดูข้างนอกกันนะคะทุกคน ตอนกลางคืนมืดแล้ว โอ้ย เสียง นี่ขออภัยในความกล้องสั่นด้วยนะคะ เพราะว่ามือไม่นิ่ง ถ่ายมาทั้งวันแล้วเนาะ นู่นฝั่งลาวอยู่นู่นตอนกลางคืนของเขาทำไมแบบ ไฟเยอะจัง
ตอนนี้คือเราตื่นแล้วนะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันก่อนอื่นก็จะมาลงสกินแคร์กันก่อนประเดิมเลยเคียโนต เราก็ทาไปเลยนะคะหน้าแห้งมากเฮ้ยเราลืมอุ้ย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 เราลืมทาน้ำตบ นั่นหนึ่งเราต้องทาน้ำตบก่อนนะคะ เราต้องทำผมด้วย วันนี้เราจะไปวัดกันนะคะ ทาไปเลย ทาไปเลยไปเลย ทาให้ทั่วหน้าค่ะทาคอด้วยก็ได้ เราชอบถ้ามันเหลืออยู่ที่มือเราชอบเอามาลูบลูบลูบ ลูบแขนก็ได้นะคะทุกคน ใช้ให้คุ้มเอาไม่ลง นี่ใช้เป็นของน้ำตบเห็ดเหมือนที่บอกไปตอนตอนนั้น ตอนที่อ่าลงสกินแคร์ตอนกลางคืนนะคะก่อนนอนดิ คือเราได้ขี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 ้มันแบบนี้ขี้ขี้แบบบีบๆให้มันออกมา หมดอีกแล้วใช้ดีมาก ใช้ดีมาก โอเคแฟนได้ คือตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบห้านะคะเราต้องลงไปกินข้าวกี่โมงก็ไม่รู้ นี่มันแข็งนะ แกะซองหมดโอเคได้ทำการแกะซองหมดเรียบร้อยค่ะเราก็จะ ถ่ายให้ได้ชมนะคะว่าอาหารตอนเช้าเป็นยังไงบ้างอร่อยหรือเปล่า เป็นอาหารของโรงแรมนะคะอาหารเช้าของโรงแรม เมื่อวานก็ของโรงแรมนะแต่ว่าเราต้องเสียเงินเองมันเป็นร้านข้างๆโรงแรมก็ของโรงแรมนั่นแหละแต่ก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ แล้วก็ทาไปเลยค่ะทุกคน ทาไปเลย ให้มันซึมเข้าหน้า เราต้องทำผมอยู่นะคะเนี่ย นี่มันล้างแขนนะดู เราใส่เป็นสีขาวเพราะว่าเราจะไปวัด นะคะโอ้ยคันแขนเนี่ยมันคันตรงนี้ เราหิวข้าวแล้วก็รอครีมซึมสักนิดสักหน่อยนะคะก็จะทาเป็นอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยมันตอนกลางคืนมันตอนก่อนนอนเลยตอนกลางคืนอีกแล้ว เนื้อเซรั่มเขาก็จะเป็นใสๆแบบนี้นะคะ ก็คือเรา เราจะไปแต่งหน้ากันค่ะไปดูตอนเราลงสกินแคร์เสร็จเลยนะคะไปกันเลย อยู่ใต้หมอนหนู นี่นะคะเป็นกันแดดคนนี้ ลงกันแดดมันก็จะเป็นงานผิวแบบนี้นะคะมันไม่วอกเพราะว่า มันไม่ได้ผสมกับรองพื้นหรือว่า อ่า นั่นแหละมันไม่ได้ผสมกับรองพื้นนะคะมันเป็นเนื้อสีขาวบางเบาแล้วก็ซึมเข้าไปในหน้าเลย คือตอนนี้โต๊ะรกมากแล้วเราก็ต้องเก็บก่อนนะคะเพราะว่ามัน ไม่ไหว ใช้เป็นครีมอันนี้เหมือนเดิมทาผิว แต่ตอนนี้มีสภาพละเต็มเลยแท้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  คือเราต้องรอใช่ไหมเราต้องทากันแดดนะคะเกือบลืมเลยนะคะว่า ลืมทากันแดดลืมไม่ได้นะคะเพราะว่ามันสำคัญมากเพราะว่าหน้าเราจะมองคล้ำได้แล้วก็จะมีอ่ารอยกระกับไม่ใช่รอยกระรอยกระนะคะต้องใช้กันแดดด้วยนะคะทุกคน อายแชโดว์ แล้วก็เป็นลิปอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะทาสีไหนนะคะก็เอามาลองวางเรียงไว้ก่อน อันนี้เป็น โฟยูทูโฟยูทูเยอะมากตรงนี้คือไม่โฟยูทูนะคะแล้วเราก็จะมาลงตรงแป้ง โฟยูทูตรงรอย อันนี้เลยของโฟยูทู เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ คือมันดีมากแล้วเราก็จะมาลงตรงนี้ ขอภายในความเล็บที่น่า นี่ค่ะเราใช้ของเมเบลีนใช่ไหมเมลินดาเมเบลีนบ้าบอ ที่จะเหลือแต่คุณตาแล้วค่ะแต่เราอยากตัดเพิ่ม เราก็จะอีก ยังไม่ตื่นนะคะแล้วก็จะมาลงเป็นลิปกูลิปที่จริง นี่เราสีนี้ก็ไม่ได้ปากไปนี้
ก็จะไปกินข้าวกันนะคะ เราก็ไปกินข้าว อยู่ชั้นหนึ่ง รีบมาแล้วค่ะ เราก็จะลง ไปชั้นหนึ่งกันนะคะ จะไปกินข้าวกันนะคะ เราก็มาโชว์แล้วค่ะ อาหารอร่อยกว่าเมื่อวานกับโบรา
มาหมดแล้วเหรอ
ใช่ ห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้ไปกินข้าวก็คืออิ่มมากๆ อิ่มแป้เลย อันนี้คือวิวหน้าห้อง วิวระเบียงนะคะ รอเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมนะคะ ไม่มีปล่อยปลาปล่อยนกด้วยนั่น อันนี้เดินให้ครบสามรอบนะคะ เดินเวียนเทียน
เย็นชุ่มเย็น
เรากำลังจะ กลับแล้วเพราะว่าคนเยอะแล้ว นะคะ
ดีนะไม่มาตอนร้อนๆแล้วอันนี้จะเดินไม่ได้
มาตอนเช้าก็เลยเย็น
ร้อน
ขึ้นรถ ถึงบ้านแล้วนะคะ คือเราลืมถ่ายเนาะ เพราะว่า เหนื่อยมากแล้วก็ขนของลง แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้เราก็ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ บ๊ายบาย